สวัสดีครับพบกับป๋อดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขาราชอุทิศนะครับผมบนถนนคูขวานั่นเองลูกค้านะครับ แล้วบอกได้เลยว่าติดริมถนนใหญ่นะครับ ลูกค้าสามารถมาชมรถได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะผมบอกได้เลยว่าผมจัดรถผ่อนเนี่ย สามถึงสี่พัน บาท นะครับ จัดรถผ่อนให้ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ลูกค้า สามคันนี้ที่เรียงอยู่ข้างหน้าเลยผมบอกได้เลยว่าต้องโดนแน่ๆนะครับ ต้องโดนแน่ๆเลยอ่ะไปคันแรกกันต่อนะครับสำหรับคันแรกนะ ได้เป็นนิสสันจุกนะ ตัวนี้ได้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ ต่างหากนะครับ โอ้โห ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นผมผมก็ต้องเอา นะครับ เป็นผมผมก็ต้องเอา สีสักหยดไม่เคยทำเลยนะครับ สีสักหยดไม่เคยทำเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ภายในกันต่อ นะครับ เดี๋ยวป๋อจะเปิดภายในให้ดูนะ แค่ข้างข้างหน้านะ ให้ลูกค้าดู อ่า นะ ให้ดูเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับผม แผงประตูเนี่ยให้ดูเลยไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดมากนะครับ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ออโต้ จอเนี่ยได้เป็นจอถอยแล้วนะครับ ได้เป็นจอถอยเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ทรงท้ายของเขาก็จะประมาณนี้เลยเป็นกรงเล็บแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ท้ายจะแบบนี้ นิสสันจุกเนี่ยขายรูปลักษณ์ของเขาแน่นอนนะครับ มา นิสสันจุกเนี่ยขายรูปลักษณ์ของเขาแน่นอนนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้ส่งเดือนละ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ บาท นะครับ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ บาทนี่นานสูงสุดเนี่ยได้ยัน หก ปีนะครับ เจ็ดสิบสอง เดือน นะครับ ดูโฉมหน้าของเขานะ ที่ป๋อไม่ได้ให้ดูหมดเนี่ย เพราะแบบว่าเวลาเนี่ย มันมันมันจะนานเกินนะครับ มันจะนานเกิน แล้วก็ส่วนเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่ทาง YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาคันที่สองเลย โอ้โห คันนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องเก็บแล้ว นะครับ ต้องเก็บไปแล้วนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นที่รถหายากไปนานแล้วนะครับผม เพราะช่วงเนี้ยผมผมถามว่าเห็นไหมในบนท้องถนนนะพี่เอก เห็นนะครับ แต่น้อย นะครับ แต่น้อย คันนี้น่ะ ยี่ห้อของเขาก็คือ Suzuki เอส เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะครับ ได้เป็นปี สองพันสิบสอง อีกต่างหากนะครับ มาพร้อมสีขาวมุก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟสปอตไลท์นี่โลโก้ Suzuki นี่ ให้ดูเลยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มาดูที่ด้านข้างเลย นะครับสำหรับฝั่งนี้นะ และที่สำคัญเนี่ยผมชอบเลย แม็กนี้ได้เป็นสีเงินแล้วนะครับ เป็นเครื่อง วี วี ที และที่สำคัญเนี่ย จุดเด่นเลยนะครับ แร็คหลังคา นะครับ แล้วก็ ชุดแต่งเนี่ยของเขาเนี่ยที่เป็นคิ้วเนี่ยพลาสติกเนี่ยรอบคันเลยนะครับ มาดูรอบๆเลยนะครับ มาดูรอบๆเลย มือจับโครเมียมแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าเอาไปกางเต็นท์เนี่ย สบายมาก นะครับ สบายมากแล้วก็ หล่อเท่ไปในตัวเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแต่งของญี่ปุ่นนะครับของตรงรุ่นของ เอส เอ็กซ์ โฟร์ เลยอ่ะเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูคันนี้ นะครับเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูเลยอ่ะพี่เอกซูมข้างหลังเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลายไม้เนี่ยได้สวยมากสี่สี่ประตูเลยนะลายไม้อ่ะ อ่าให้ลูกค้าดูเลยนะและได้เป็นเบาะหนังอีกต่างหากเบาะหนังไม่มีฉีกขาดแน่นอน นะครับให้ลูกค้าดูเลยนะครับ อ่านะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้นะสบายกระเป๋าแน่นอน คันนี้ผ่อนสบายกระเป๋าแน่นอนนะลูกค้านะครับมาทางนี้เลย เอาไปผ่อนเดือนละ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ เอาไปผ่อนเดือนละ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะลูกค้านานสูงสุดเนี่ยหกปีนะครับส่งเดือนละ สามพัน นะครับหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะลูกค้าเอาไปผ่อนกันเลยนะครับผ่อนถูกมากนะครับแล้วก็ได้สูงสุดเนี่ยเจ็ดสิบสองเดือนนะครับในนานสูงสุดหกปีนะครับเอาไปเลยนะครับผมแล้วก็คันสุดท้ายของเรานะครับที่เอามาให้วันนี้นะครับสำหรับคันสุดท้ายนะลูกค้า ผมบอกเลยว่าที่ผมลองขับมานะที่ผมลองขับมานะคันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับ เป็นนิสสันอเมร่าเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับระบบเครื่องยนต์เนี่ยสามสูบไปเลยนะครับปี สองพันสิบสาม บอกได้เลยว่าเดินทางไกลนี่สะดวกสบายแน่นอน นะครับเดินทางไกลนี่สะดวกสบายแน่นอนนะครับมาพร้อมกันจากหน้าสวยๆสีเนี่ยได้เป็นสีน้ำตาลนะครับสีเดิมทุกจุดทุกชิ้นนะครับไม่เคยทำมาเลย นะครับผมรับประกันได้เลยไหมครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับคุณตัดปัญหาได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคันเนี้ยผมลองขับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะลูกค้าภาคใต้นะเติมน้ำมันไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับโอ้โห อเมร่าประหยัดจริงๆอันนี้เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับแล้วก็ได้เป็นแม็ก กระทะฝาครอบนะครับแล้วก็กันศาสตร์ นะครับติดให้แล้วมือจับโครเมียมนะครับคันนี้ นะครับแล้วก็มาดูเลยคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้แล้วตัวนี้ได้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับนี่เลย ตัวอักษรอเมร่าไฟท้ายซ้ายขวานี่ใส่กิ้งเลยนะครับไม่มีแมลงอยู่ข้างในเลย นะครับและที่สำคัญ นะครับคิ้วเนี่ยโครเมียมตรงฝาท้ายด้วย นะครับคิ้วโครเมียมตรงฝาท้ายด้วยนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็มาดูที่ด้านข้างนะครับผมฝั่งนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเลยการขีดข่วนเลยดูแลรักษารถได้ดีมากสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะครับกันศาสตร์ปอติดให้แล้วตรงรุ่นเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ข้างหน้ากันต่อ นะครับ ภายในเนี่ยผมบอกได้เลยว่าภายในกว้างมากลูกค้านะนั่งเนี่ยสบายเลย การขับขี่เนี่ยสบายเลย ไม่เมื่อยไม่ปวดขาแน่นอนพวงมาลัยเนี่ยยังสักๆอยู่เลย เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะลูกค้า นะครับเบาะผ้ากำมะหยี่ นะครับ เกียร์ออโต้เบาะผ้ากำมะหยี่ นะลูกค้าแล้วก็คันนี้ ลูกค้าเอาไปผ่อนเดือนละ สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท นะครับ สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทนะลูกค้า นะครับ สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท อันนี้ก็คือ สาม คันที่ป๋อจัดมาให้นะครับผ่อน สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้สักบาทเดียวนะครับ ผมฟรีจัดให้ ฟรีโอนให้ ฟรีค่าดำเนินการให้ ฟรีค่าแรงให้ลูกค้าเลยนะครับ สนใจนะครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า เป็นลุงสุพรรณ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด นะครับ เป็นป้าอมรรัตน์หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี นะครับ แอดมาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ วันนี้ก็ฝากลูกค้าติดตามป๋อไว้ด้วยนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่นะครับป๋อจัด สาม คันมาให้ลูกค้าแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับ สวัสดีครับ